ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศในหลายจังหวัดทางภาคเหนือได้ประกอบพิธีถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยค่ะ
ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเทิดพระเกียรติ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเพื่อแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถทางด้านการช่างของพระองค์ ที่หอประชุมตรีเทพสถาบันนวัตกรรมด้านป่าไม้จังหวัดแพร่ ตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ นำข้าราชการและประชาชน ถวายราชสักการะ แด่พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมถวายราชสดุดี เทิดพระเกียรติ และเยี่ยมชมนิทรรศการเทิดพระเกียรติที่จัดแสดงภายในงาน ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองลำพูน นายนิวัฒน์อินไทยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธีถวายราชสักการะ แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย
พลอดุลยเดชมหาราช
เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติโดยมีหัวหน้าส่วนสำนักงานจังหวัดลำพูนและภาคส่วนต่างๆเข้าร่วมพิธี
บรมนาถบพิตรยิ่งในสมัยปัจจุบัน วิทยาการจะเจริญก้าวหน้า ยิ่งจำเป็น
ที่ห้องประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่ง นายนิวัฒน์งามธุระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมด้วยศาลทหารตำรวจ วางพานพุ่มถวายราชสักการะ เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเทิดพระเกียรติ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานแม่ฮ่องสอน นายเอกวิทย์มีเพียร ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะ พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน วางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะ และนำกล่าวถวายราชสดุดีเทิดพระเกียรติ ที่วัดศรีโคมคำพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่ม ถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลากลางจังหวัดลำปาง นายชุติเดชมีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาคเอกชน ร่วมพิธีวางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะ แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ จี เอ็ม เอส จังหวัดเชียงราย นายชรินทร์ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานพิธีถวายราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด